ดีมบอกบอกสากเซ
สบายดีจ้า <laughs> สบายดีจ้าพี่น้องสวัสดีสุขสุขคนสวัสดีตอนเย็นแล้วมาส่งเจอรอแชร์
สบายดี
ลอยหาพันหาใส่
นั่งรถน้ำหมูที่สี่คุยเป็นหมู่หมูเนี่ยมิแต่นอนกับนอน
สามหาวอย่าง
ขึ้นรถแล้วก็รับขึ้นรถ
นอน
สามหาวอย่างเดียว
แล้วก็รับ
นอนแล้วเอลูเอแหละอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อนี้การนี้ดำหน้ามาจากพี่น้องกันนี่กันกระแสแล้วแกว่าทำไมถึงหนีดำหน้าเขาดำหน้าพี่น้องเอ้ยสิบสิวาเศร้าชีวา
อาขี้ข้านเนาะ ดำนะมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วจะบ่ให้หยุดจักเที่ยบ่
อู้ แมน บ่แมนพี่น้องมาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนาะเรื่องปัญหาเรื่องอันนั้นนั่นแหละ ถ้าบ่มามันก็บ่จบเรื่องมันก็สิยาวหั่นนะไปว่าจังไดก็เพิ่นก็ท่าเพิ่นก็รออยู่เฮาก็เลยมา
ฮัลโหล อยู่ในสาย
ให้มันจบให้มันเข้าใจกันแล้วก็
สอบนะโทรโทรหาสอบสอบโทรหาแหน่
เคลียร์จบแล้วปัญหาพี่น้องเข้าใจกันแล้วทุกอย่างก็คือ
หมองหมองจำหมองไหนบนบนอยู่นะ
ใช้ชีวิตปกติจ้ะมื้ออื่นก็ลงดำนาเด้อเฮ้ย
ตอนนี้ก็มาส่งคุณครูค่ะส่งคุณครูเรียนต่อ
มื้ออื่นก็ลงดำนา พลาก็สิดำนามื้ออื่นอำมาลาก็ดำนามื้ออื่นแต่มื้อนี้กลับมาเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้แล้วก่อน
โทรโทรหาแหน่โทรหา
คนจะว่า
เนาะ จังใดกาผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ้าพี่น้องจ้า
โทรว่าโทรมือ
บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่บอบบางที่เราเออนี่
โทรมือถือแน่ ให้ให้อยากรู้จักว่าให้อยากรู้จักว่า
นางกำลังเสลยผม
หมองห้องอยู่หม้องไหน
นางพามาบุกโรงเรียนยังก็เฮ้ย เรียนครูบ่โรงเรียน
โรงเรียนสั่งครู
โรงเรียนสามครู
สั่งคร
โรงเรียูนสั่งครูสั่งครูเฮ้ย
สั่งครูบ่
โรงเรียนสั่งครู
ก็เลยแค่ครูทั้งคู่แล้วแล้ว มาเป็นโรงเรียนเดี๋ยวคนสอนครูอาจารย์
นางก็สิลงไปเรียนกันจากมือจากใด
ตอนนี้เฮ้ย
หาได้พัวครูพัวอาจารย์
อ้าว เขาโรงเรียนพอตำรวจแล้ว
โรงเรียนอ่ะ ต่อปริญญาของ พวกครูเพิ่นอยู่นี่
อ๋อเรียนต่อปริญญาให้รถเขาลมอยู่บ่เฮ้ย
แม่น ล้มล้ม แท็กซี่บ่เฮ้ย หรือบ่แม่น
แปดแปดหกแปดสีเหลืองจับเลย
เรื่องคักเรื่องแน่
ใส่หมูอยู่ใช่จ้ะ
อยากโทรบ่รับกำลังเข้ามา
รับละสายแล้ว อืม อ๋อนี่โรงเรียนจะพูดนี่เขามาหอบ่
แม่นมีทางนี้น่ะแม่นบ่อนบ่อนเช่า
หอพักกันเดือนเท่าไหร่เฮ้ย
เดือนละห้าแสนเจ็ดแสนแล้วแต่
อ๋อห้องพักเดือนละห้าแสนถึงเจ็ดแสน
อายุไทยแค่หลักพันนะคะอยู่นี่หลักแสนนะคะ เออ
<laughs> เป็นตาญาติเราพี่น้องห้องพักหอพักสำหรับนักเรียนนักศึกษา
คัน คันเว้า
ห้าแสนถึงเจ็ดแสนกตีเป็นเงินบาทกะ
ประมาณพัน
ห้าแสนยังมาหอดพัน
บ่ฮอดพัน
เดี๋ยวนี้หาแสนพันหนึ่งมันห้าแสนแล้วก็
ดี ดีสุดก็พันสอง เจ็ดแสน
หาแสนหากับอันเจ็ดพันแปดพันอะไรเจ้า
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นเงินบาทกับหอสหอพักเขาจะเอาเป็นเงินบาทอีกฟังเนาะมันจะมีราคาพันสองเนาะ
แม่น
พันสองลงมากับแปดร้อย
แม่น แปดร้อยถึงพันสอง
มันมีอยู่เห็นเห็นเขาแชร์อยู่แล้วก็พันหาก็มีได้แบบดีๆแน่พันหา
ปัญหานะครับสิมีเครื่องให้
อันเด้เฮ้ยผู้เป่าดักเทียน กับแถวนี้ก็จะเป็นหอพักอยู่ตามริมริมริมของรั้วโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียน
เพิ่งมาทางทางมาเด้อ
วิทยาลัยเหรอซากู
นะ กูสิปูทางไว้เด้อ
เออปูทางว่ากูสิขึ้นมาเมื่อใดมือว่าง
เออปูทางไว้เออ มึงมามึงมาเที่ยวเด้อ ปูทางไว้ให้นางนางก็สิมาเที่ยวอืม
นางผัดเก่ง
แต่ว่าคันนางเที่ยวทางเสร็จแล้วจนโกนผู้ใด
อืมผมเที่ยวนางบริยานางเที่ยวตุดโกน
เอ อ อืม
ก็ได้นางกระเติม
เที่ยวจน สุดผู้ใดจนสุดทางนางเห็ดนั่น
อืม เที่ยวแรกนางกระเติมนี่บัดนี้
จนเขาทะจนเขาบักน้ำอืบทางไว้ผู้ใดเฮ้ย
บะ
นางจึงเศร้าเที่ยว
เออ สี่ยงสี่แยกมีไอ
ฮัลโหล้
พุงไม่เพียงกับบริยานนี่เนาะอันนั้นในเที่ยวนะ
เอาวาง
อืมเออเออเออโอเค
ประมาณนี้แหละพี่น้อง ห้องพักกสิขึ้นเดือนละบกพันกว่าบาทนี่แหละ แต่ค่าครองชีพก็แพงประมาณนั้นเนาะค่าครองชีพผักกินค่าอยู่ก็อยากแพงแน่
เฮ้ยหมอแห่งแต่
ค่า
แม่น
กระโปรงบริซื้อมาบริซื้อมาบอ
น้ำมอก ค่าห้องน้ำมอกมัน
ถือ เขาถือมาก่อนนะนะวันอาทิตย์ก่อนนะเขาถือมาแล้วช่วงวัน
ตัวน่ะ
ตัวอยู่กับไผเจย
หนึ่งเขาอย่างเงี้ยนะ
ตัวน่ะ
เอออยู่กับเขาหรือมอซอก
อ๋อ เพราะว่าเตียคือมาเตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์แล้ว
อืมอาทิตย์ที่แล้วเขาถือขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ห้องนี้ว่างได้
ห้องนะยังบ่ฮู้อยู่หม่องใดเดี๋ยวนี้นะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละโอนมาเมื่อนั้นน่ะ
ใกล้แล้วจึงสะดวกสบายรถก็ได้เอาขึ้นมา มีมอเตอร์ไซค์อยู่บ่ ยาม
เขาบ่ได้เอารถมา
ยามไปซื้ออยู่ซื้อกินยังสะดวก
อืมย่างออกตลาดนี่แหละนี่
อ๋อ
ตลาดหลักแปดนี่
อ๋อเพราะมีมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เราก็จะกลับบ้าน
อ้าวโทร
ส่งเจออรอแช่แล้วกับสิเมื่อบานมืออื่นมาแล้วพี่น้องดำหน้าจะพาดาบ้างให้นางเถอะนางมาเคลียร์ปัญหา
โทรหาไม่ก็บ่ได้
นี่แหละคันมันต้องเคลียร์มันจบเนาะเพราะว่า มันบ่เคลียร์มันก็สิยาวหลายอย่างหลายแนวพอเพิ่นก็รอเฮาอยู่เขาเลยได้ขึ้นมา หนีดำนาขึ้นมา
ฮัลโหล
มื้ออื่นเพิ่นใส่ดำนาเนาะพี่น้อง
อยู่หม่องอยู่หม่องใด
กล้ามงามอยู่ คือสิงาม
ไม่ครับมันไกลกับโรงเรียนอยู่เฮาอยู่ในอันแคมโรงเรียน
งาม ก็ตะกร้ามันฝุ่นดิ
แม่นตะกร้าตอนนั้นตั้งงามไปเลย
นี่ฮะเลาะมันซอยโรงเรียนนี่
ลกกระมวล เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ดำนาแล้วก็ไปซ่อนหวกแล้วก็อยากกินอ่อมหวกหวกลายเฮ้ยบ้านมึง
โอ้ยลงไปไกลอยู่
หลายขรับเลย
ข้างทางไหน
ให้ที่มันมีลูกหัว
ข้างทางไหน ข้างตะไหน
บัดทอดงานกบมีกบเนาะจะไป
อืม
เฮาอยู่ข้างทางนี้ไหนข้าง
ใส่เบิด
เลี้ยงบอกเขาอีลอยกับสอนลูกลายอยู่
โรงเรียนทางทางหลักแปดนี่ไหน
มาทอดยามกบกบผมมี
กำลังออกขา พยายามเป็นกบผม
เลาะหัวโรงเรียนลงไปอีกบ่
เขาว่ากบปีนี้มีแต่บ่ห้อง
ซื้อมาได้เลยก็
เออมันไข่
มันก็ไปใส่เบ็ดมันคือบ่ได้ซะ
ไม่ว่าเขาไปยังกองเดือนหกคือได้สังมันไปห้องอุเปรตเปรตอยู่
บัดไปใส่เบ็ดถ้าบ่บ่เอาได้
อืม
เออสุดหัวโรงเรียนจังเห็นป้ายบ่
บัดไปใส่เบ็ดเฮ้ยบ่ได้ถือเบ็ดหักไปคุบเอาได้หลายบ่ใส่เบ็ด
โอเคโอเคไม่ข้ามเฮา
มันเข้าป่าเลย
อืม
ลงมาจะสิสุดหัวเลยเฮ้ยอยู่ทางหน้าเฮ้ย
ทางหน้าบ่ปาปาไปต่อ
เออ ตามผู้ชายมา
โอ้ย
นี่ตาผู้ชายมาไก่เนาะ
หอบเอาผ้า
นี่ตามผู้ชาย
มานำพี่ ได้กันมาอายคันว่าน้องบ่มี
อันนี้เป็น
ยี่สิบสี่แล้วค่ะ
เขาเจ้าก็มีป่าหมอกป่ามันเด้อ เป็นผักอีเลิศ
มา มาฮอดที่ไม้แล้ว
อ๋อ ข้างหลังก็เป็นไร่เป็นสวนเป็นมันเป็นหยังก็ว่าไป ไร่มัน ไม่เวียกกับก้นมันรับจ้างฮอดยามก้นมันก็ได้
อันปกติเราเป็นของโรงเรียนได้นี่นะ
บ่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออเขาปลูกมันเฮ้ย
แม่นอยู่ไกลเมืองก็ปลูกมันเนาะ
เขาเฮ็ดหยังนะเสียหญ้าบ่
อืมทางหญ้ามัน ให้มันเขาเจ้าอยู่พุ่นให้
เสียหญ้ามันเขาใส่คือใส่คือใส่เสียมจ้ะ
อ่าเขาก็ใส่เสียมอยู่บ้านเฮาพุ่น
เฮ้ยเสียงใจเสียงบางเทิง
อันเด้ต้นมันเขาเจ้ามันบ่ค่อยออกของกูแล้วก็บ่ แล้วก็เสียหญ้าแปลนเติดอยู่
ตั้งบริงามแบบอะไรมันก็
มันปีนี้ตั้งบ่งามเฮ้ยเป็นสู่สวนสวนดินของที่เคยงามก็บ่งาม ยืนดักรออะไรคะ
นั่งกอดกกเป้า
กอดกกเป้า
มาฮอด มาฮอดแล้วก็บ่มีบ่บ่มีบ่บ่มีห้องอยู่
ถ้าผู้ชายเดี๋ยวนี้นะผู้ชายก็
ถ้าผู้ชายมาเปิดห้อง
เออ
ข้าวโพด
สิบริงานห้องบ่
มาฮอดแล้วก็บ่มีหม้องอยู่
ของซองหนึ่งสี่เนาะ
เออห้องสองหนึ่งสี่
มันเป็นห้องแถวพี่น้องเป็นห้องพักห้องแถว
ห้องสองหนึ่งสี่น่ะจะเป็นห้องนี้
หากสำหรับราคาก็พออยู่อยู่ดอก เพราะห้องกระเบื้องทรงแล้วคือสิใหญ่อยู่ได้ มันเป็นห้องทรงยาวเนาะเบื้องทรงน่ะใหญ่เนาะ ห้องน้ำในตัวบ่เฮ้ย
แม่น
กลางหลังมีบ่อนตากผ้าเรียบร้อยสเตย์ไปย่างเบิ่งเนาะ
หาคูณหา
อ๋อใหญ่อยู่ได้หาคูณหา ก็กว้างและห้องหาคูณหาเนาะ เดือนละพันกว่าบาท
สองหนึ่งสี่ ก็สิตั้งหลักปักฐานอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สองเดือน
สองเดือน
พอดีเขาดำนาแล้วตัวถาไปเกี่ยวเขาก็พอตัวสบายไปอีกหนึ่งงาน
เอาละสาถามว่าซั่นนี่วะ
อันนี้กูไว้มึงสำหรับเปิดทางให้กูนะ
อ้า
เอียงเฮ้ยนี่ข่าเปิดทงเปิดทางโพดโพ
เฮ้ย อันเอาจ้างค่าทางทาง
มึงมันจ้างเลยใดมึงต้องหู้มึงต้องหู้งาน
ท่านตาม
คันบ่
นะ
กายกู
คันคันบ่ได้นี่ก็
อืมคอขาดนะคะหู้งานนะคะ
แม่นบ่ คันบ่ได้นี่ก็ต้องได้นี่แม่นบ่ ขอบคุณเฮ้ย
มีฮอตขาเปิดทงเปิดทางให้หมู่มาเฮียนเนี่ย
ขอบคุณหลายๆมาส่งขอบคุณหลายๆเด้อเด้อมาส่งเด้อ
เป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ยอยู่กันแต่ใดไปแล้วแหละ
มี
สองหนึ่งสี
มีมีเว่ลาก็ขึ้นมาหลิ้นมีเวลาก็ขึ้นมาหลิ้น
เลขสวย มื้อนี้เลขยังวะ เลขเลข ปฏิบัติยังวันอาทิตย์มื้ออื่นมาเลขลาว
มีแต่เลขเดียวแบบ
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่กรีเต็มโต
เรียกว่าอยู่สั้นหนึ่งแหละเย็นเฮ้ยอยู่สั้นหนึ่งแหละเย็นสั้นทองมาเสียห้อนแกงวะ
ช่วย
เสียบ่
สองหนึ่งสี่ก็รีบเต็มโต เต็มโต
<laughs>
สองหนึ่งสี่สิบกรีเต็มโต
เออเป็นเป็นช่างมึงก็สิเป็นแม่จ้างซะ
ไม่จากนางเลง
ดีแล้วอยู่ข้างข้างลุ่มน่ะมันเย็นอีกอย่างต้นไม้บังแห่งก็เย็นนั่นนี่ชั้นสองนะฮ้อนแน่นอน
ชั้นสองนะของสนี อืมชั้นสองนะของผู้หญิงค่ะ
อ๋อพวกผู้หญิงอ๋อ
ชั้นสองนะของผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงก็อยากอยู่สูงเนาะก็อยากอยู่ฮ้อนเนาะว่าแล้วก็ได้
อืม
ผู้ชายอยู่ข้างล่างผู้ชายอยู่เย็นอยู่เย็นเป็นสุข
แบบว่า อยู่อยู่ทางเทิงเพราะว่าย้านย้านผู้ชายมาดึงข้างล่างหยังเด้แบบ
เออ
ย้านเป็นโจรมางัดห้องมันหยังเด้
เออให้ผู้ชายยามข้างล่างผู้หญิงอยู่ข้างบน
นี่ก็อยู่ข้างล่างต้องเป็นผู้ชายแล้วเออต้องเป็นผู้ชายแล้ว
ผู้ชายเนาะต้องเป็นผู้ชาย พี่น้องจ้ากับจากกสิริฝากไว้ก่อนสักนี้นะจ้าขอบคุณสุขุทุกคนที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสบายดีดีแล้วเราสบายดีจ้าสบายดี